เอ้าชิบหายแล้วกู ดีมาตรงศพอีก เวนแล้วไง <laughs> ดีมาจะเอ๋ ยิงใครอ่ะไม่รู้อะ โอ้โห ไอ้บ้า ยังสวนกูได้อีกเหรอเนี่ย เรียนต่อละเรียนไวจังวะ โอ้พอดีอะ airdrop มา รีบๆมาอยากลองโดน airdrop ทับตาย โอเค โอเค เอ้าเฮ้อ ตายจริงเลย ขาล้มเลย <laughs> ชุบอีกทีนึง <laughs> นึกว่าแบบมัน ตายแหละสรุป <laughs> อ๋อ2 คิว2ตัวชิบหายละ เวนทำไมต้องลงมาเจอคนอีกแล้ววะ
ตายตายมันตายแล้ว
ดาว อ้าว ตีมันโดนยิงตาย อุ้ย
เอาวะไม่วะให้วะ
มาดิมาดิมึงมาดิมึงมาแค่นั้นแหละมึงมา อย่าซ่ากับคนมีของเว้ยไม่มีนี่หว่า ไม่มีแค่เกาะนี่แหละมาเถอะมาต่อ
มันไม่มามันตั้งรับแล้วนะ
มาแล้ววิ่งมาแล้วโอ้โหชิบหายตัวเดิมเลย ไอตัวเดิมเลยเฮ้ย แหมแม่งสวนมาเม็ดเดียวเปิดก่อนแท้ๆ
ผมจอยให้จอยให้
เมาล็อก <laughs> ผม ไปยิงไอตัวหลังนะแต่มันกระโดดมาโดนกระสุนปืน
ตาย
ผมแบบงงๆ
มันโดนเจาะไปง่ายนมห้าวดีนะ
คน อยู่หลังบ้านฟาร์ม หัวแตกอ้าว M14 นี่หว่ากูอยู่ในบ้านฟาร์ม มาดิทางเรา มาดิ มาดิ หัวคมๆแค่นั้นแหละ